สวัสดีครับทีนี้ก็เราจะมาดูเรื่องการคำนวณ pH ของบัฟเฟอร์แล้วว่า pH ของบัฟเฟอร์แต่ละระบบเนี่ยมันจะมีค่า pH เท่าไหร่เนี่ยเขาจะคำนวณยังไงนะขออนุญาตครับ ขออนุญาตหยิบตัวอย่างเดิมมาเลยนะคือจากการทำงานบัฟเฟอร์เนี่ยเอามาวางเลย พอวางเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะคำนวณ pH ของบัฟเฟอร์จากกระดานพวกนี้นะครับเพราะ พวกนี้คือระบบบัฟเฟอร์ของเราเนาะเราพิสูจน์มาแล้วครับว่าตรงนี้มันมีสมดุล ถ้ามีสมดุลนะมันจะมีค่า K แล้ว K ที่เกิดขึ้นมันต้องเป็นถูกต้อง Ka ด้วย เพราะมันแตกตัวมาให้ไฮโดรเนียมถูกปะมาแล้วครับตรงนี้จะมีค่า Ka ของอะซิติก นะเพราะอะซิติกเป็นคนแตกตัวถูกปะเป็น Ka ของอะซิติก เวลาเซตค่า K เนาะเราก็จะเอาผลิตภัณฑ์นะครับก็คือไฮโดรเนียม คูณกับอะซิเตตส่วนด้วยสารตั้งต้นก็คืออะซิติกหน้าตาแบบนี้ นะครับก่อนจะแทนค่าเข้าไปขออนุญาตจัดรูปนิดหนึ่ง ที่จะเอาไฮโดรเนียมเนี่ยไว้ฝั่งเดียวแล้วย้ายอะซิติกนะครับไปคูณกับ Ka อะซิเตตนะครับจากคูณอยู่ย้ายไปหาร หน้าตาแบบนี้ทันนะครับภาพจัดรูปใหม่หน้าตาแบบนี้นะ พอตามนี้เสร็จปั๊บแปลว่าพี่สามารถจะหาไฮโดรเนียมได้ นะครับถ้าพี่รู้ค่า Ka ของกรดอ่อน นะคูณกับความข้นของกรดอ่อนส่วนด้วยความข้นของอะซิเตตซึ่งเป็นตัวหารเนาะจากสังเกตที่หนึ่ง ตัวอะซิติกตัวเนี้ยนะจริงๆมันมีการแตกตัวไปส่วนหนึ่งคือแตกไป x แต่กรดตัวนี้เป็นกรดอ่อนมันแตกไปน้อยมาก ถ้าแตกไปน้อยมากนะ Ca ลบ x ก็จะมีค่าประมาณถูกต้อง ประมาณ Ca คือเท่ากับกรดอ่อนตอนเริ่มต้นเลย เห็นไหมเท่ากรดอ่อนตอนเริ่มต้นเลย ขณะที่ตัวอะซิเตตเนี่ยเมื่อกี้แอบบอกไปแล้วว่ามันมาจากสองที่ ส่วนหนึ่งเป็นของกรด อีกส่วนหนึ่งเป็นของเกลือซึ่งในระบบของเราเนี่ยจะมีอะซิเตตอยู่เท่ากับ CS บวกกับ X เท่ากับ CS บวกกับ X แต่ X พจน์นี้ก็น้อยมาก เซล CS บวก X ก็จะมีค่าประมาณ CS หรือเท่ากับความข้นของเกลือตอนเริ่มต้น ฉะนั้นจากสูตรนี้นะมันเลยแปลงเป็นคำว่า ไฮโดรเนียมมีค่าเท่ากับความข้นของ Ka คูณกับความข้นของกรดอ่อนตอนเริ่มต้น หารด้วยเกลือของมันตอนเริ่มต้นที่เราจับมันมาเทผสมกันนะ นี่คือสูตรคำนวณ pH ของบัฟเฟอร์กรด เพราะถ้าเกิดเรารู้ไฮโดรเนียมเสร็จปั๊บเราไป take ลบ log มันก็ได้ pH ออกมา โอเคเนาะวิธีพิสูจน์สูตรนะครับจดให้เสร็จครับเสร็จแล้วบอกเราจะทั้งหมดไปสรุปกันแล้วเข้าสู่โจทย์ครับเชิญ เดี๋ยวถ้าเสร็จนะเดี๋ยวจะไปสรุปกัน นะครับแล้วนำเข้าสู่โจทย์ครับ ทีนี้เราก็จะเอาสูตรนะครับที่เราได้การพิสูจน์ บัฟเฟอร์กรดเนี่ยเอามาสรุปเป็นสูตรของบัฟเฟอร์เบสด้วยนะครับ สูตรบัฟเฟอร์กรดกับบัฟเฟอร์เบสเนี่ยมันไม่ต่างกันนะครับพิสูจน์ได้เหมือนกันเลยนะแตกต่างกันที่ตัวแปรที่เราใช้นะครับ บัฟเฟอร์กรดเนี่ยเราจะหาไฮโดรเนียม เนาะแต่ที่บัฟเฟอร์เบสก็หาไฮดรอกไซด์ บัฟเฟอร์กรดเกิดจาก Ka นะคูณความข้นกรดอ่อนส่วนเกลือมัน ส่วนบัฟเฟอร์เบสก็เกิดจาก Kb ครับคูณความข้นของถูกต้องเบสอ่อนส่วนด้วยเกลือมันครับที่ฝั่งที่พูดดีๆนะ จุดเด่นของบัฟเฟอร์นั้นเป็นอย่างนี้นะส่วนที่มีบัฟเฟอร์อยู่ถ้วยหนึ่ง ฟังกันดีนะครับนะมีบัฟเฟอร์อยู่ถ้วยหนึ่ง พี่ก็หยด กรดลงไปนะจะไปรบกวนเขาไปแล้วนะหยดเลยนะป้าป้าป้า หยดไป3ป้าปรากฏว่า pH ถ้วยนี้คงที่ ใช่ไหมไม่ยอมไม่ใส่ไปอีกป้าป้า กี่ป้าบนะครับ5ถูกป่ะเพราะตอนแรก3ตอนหลังอีก2เป็น5ป้าบแล้วแล้วยังคงที่อยู่เว้ย ใส่ไปอีกป้าป้าป้า กี่ป้าบแล้ว8ถูกไหม5บวก3เป็น8ยังคงที่อยู่อีก นะพี่ใส่กันไปครับป้าปั๊บมันลงเลยเว้ย ซึ่งมันสามารถต้านทานการเปลี่ยนแปลง pH ได้ทั้งหมด8ป้าบ ถูกไหมหรือ8หยด เนี่ย8ป้าบหรือแปลกๆนะ8หยด เราจะเรียกจำนวนกรดหรือเบส ที่บัฟเฟอร์ต้านทานการเปลี่ยนแปลง pH ได้ว่า ความจุบัฟเฟอร์อ้าวจดเองครับ เราจะเรียกจำนวนกรดหรือเบสนะครับ ที่บัฟเฟอร์นะครับสามารถต้านทานการเปลี่ยนแปลง pH ได้ว่าความจุบัฟเฟอร์รีบจดครับ นะความจุบัฟเฟอร์คือ จำนวนกรดหรือเบส ที่บัฟเฟอร์ต้านทานการเปลี่ยน pH ได้ ถ้าจากโจทย์เข้ามาแก้ก็คือ8ป้าบ9 8 9อันที่9ไม่นับ เพราะที่9พอใส่ปั๊บมันลงถูกป่ะเอาเฉพาะที่มันนับที่มันต้านทานได้ คือ8หยด ทันนะ แล้วพบว่าครับ บัฟเฟอร์เนี่ยจะมีความจุหรือสามารถต้านทานนะการเปลี่ยน pH ได้สูงสุดก็ต่อเมื่อ เราไปเตรียมนะความข้นของตัวอ่อนกับเกลือมันเนี่ย ให้เท่ากัน ถ้าอยากให้บัฟเฟอร์เนี่ยมันแบบต้านทานได้เยอะ ไอความข้นของกรดอ่อนกับเกลือมัน ที่เราเอามาผสมกันเป็นระบบบัฟเฟอร์เนี่ย ต้องเตรียมให้มันเข้มข้นเท่ากัน นะครับ ถ้าเท่ากันเมื่อไหร่ความจุจะเยอะที่สุด ก็แปลว่าต้านทานได้มากสุด นะ ที่จากประโยคนี้นะ ถ้าเราแบบโอ้โหฉันอยากได้บัฟเฟอร์แบบเจ๋งๆนะต้านทานมากๆสองตัวนี้มันต้องเท่ากันถูกปะ แสดงความข้นของกรดอ่อนกับเกลือมันเท่ากันนะ บนกับล่างเท่ากันเราจะตัดออกได้ เมื่อตัดออกเสร็จปั๊บปรากฏว่าไฮโดรเนียมจะมีค่าเท่ากับ Ka เลย ถ้าโจทย์บอก Ka ของกรดอ่อนมาเท่าไหร่ไฮโดรเนียมก็จะเป็นเท่านั้น เช่นถ้า Ka ของกรดนะมีค่าเท่ากับ1คูณ10กำลังลบ8ไฮโดรเนียมก็จะเป็น1คูณ10ลบ8เลย ฟังทันไหมครับ เราไปเตรียมให้ความข้นมันเท่ากัน พอบนกับล่างเท่ากันมาตัดออกได้ พอตัดออกได้ไฮโดรเนียมกับ Ka มันจะมีค่าเท่ากัน โจทย์บอกไฮโดรเนียมเท่าไหร่ก็ทีโจทย์บอก Ka เท่าไหร่ไฮโดรเนียมก็จะมีค่าเท่านั้น แต่นะถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บอ้าวเวลาหา pH ก็สวยแล้วสิ ถ้าไฮโดรเนียมมันเป็น1คูณ10กำลังลบ8 pH มันจะตอบ8ถูกไหม นี่แปลกๆเปล่าวะ บัฟเฟอร์กรด pH มันตอบ8ถูกปะถ้าทั่วไปนะครับ สารละลายกรด pH ต้องน้อยกว่า 7 แต่บัฟเฟอร์กรดนะ ปกติแล้วเนี่ย pH มันต่ำกว่า 7 บัฟเฟอร์กรดนะ ปกติเนี่ยต่ำกว่า 7 แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วสูงกว่า 7 ก็ ไม่ผิดครับ เป็นไปได้ครับลบเลยครับ บัฟเฟอร์กรดครับสามารถ pH มากกว่า 7 ก็ได้ครับ แต่ปกติต่ำกว่านะ แต่ถ้าหามาแล้วเกิน 7 ไม่ผิดครับ ไม่ผิดเป็นไปได้ครับ บัฟเฟอร์กรดเกิน 7 ได้ ถ้าพูดจาแบบนี้ก็แปลว่าบัฟเฟอร์เบสก็ต่ำกว่า 7 ได้ครับ รีบจดมาเลยครับ เราจะไปหาประสบการณ์กับโจทย์กันแล้วครับ นะจดมาเลยบัฟเฟอร์กรดปกติต่ำกว่า 7 แต่ถ้าเกิน 7 ไม่ผิด บัฟเฟอร์เบสปกติมากกว่า 7 แต่ถ้าหามาแล้วต่ำกว่า 7 ก็ไม่ผิด เฉพาะบัฟเฟอร์นะ แต่สารละลายอื่นไม่ได้ สารละลายอื่นผิด สารละลายกรดต้องต่ำกว่า 7 มากกว่า 7 ผิด